พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณโจแอน ไรเมิร์ต ไอโอวา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง คุณได้คุยกับพระเยซูหรือไม่ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ 10 ข้อ 16 แล้วพระองค์ทรงอุ้มเด็กเล็กๆเหล่านั้น วางพระหัตถ์บนเขา แล้วทรงอวยพรให้ คุณโจแอน ไรเมิร์ตเป็นพยานว่า
เช้าวันหนึ่งหลังโบสถ์เลิก ขณะที่ดิฉันกำลังคุยกับศิษยาภิบาลเรื่องงานของคริสตจักร ดิฉันไม่เห็นหลานสาววัย4 ขวบ ดิฉันจึงมองไปรอบๆ เห็นเธอนั่งอยู่ที่ประตูทางเข้าพระวิหาร เคี้ยวขนมอยู่ในปาก ดูเหมือนเธอกำลังคุยกับใครอยู่ ดิฉันเดินเข้าไปหา คุกเข่าลง ถามว่า หนูกำลังคุยอยู่กับใครคะ เธอชี้ไปที่กระจกสีบานใหญ่ที่มีรูปของพระเยซูอุ้มเด็กไว้บนตัก เธอตอบว่า พระเยซูค่ะ ด้วยความไร้เดียงสาของเด็กอายุ4 ขวบ เธอถามดิฉันว่า คุณยายเคยคุยกับพระเยซูไหมคะ ดิฉันตอบเธอด้วยเสียงหัวเราะว่า เคยคุยจ้ะ ตลอดเวลาเลย ในพระคัมภีร์ พระเจ้าทรงบอกกับเราว่า เด็กๆเป็นพรและเป็นของขวัญ จิตวิญญาณของพวกเขาเต็มไปด้วยความไร้เดียงสาและความไว้วางใจ เป็นเครื่องเตือนใจดิฉันว่า ดิฉันก็สามารถที่จะพูดคุยกับพระเจ้าแบบเด็กๆได้ ด้วยความถ่อมตัวและความเชื่อแบบเด็กๆ ดิฉันวางใจว่าพระเจ้าจะทรงฟังและไม่หันหนีจากดิฉันไป พระเจ้าทรงฟังเด็กๆทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะอายุเท่าไร ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระคริสต์ทรงเชื้อเชิญให้ข้าพเจ้ามาหาพระองค์แบบเด็กๆ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อปู่ย่าตายายที่เลี้ยงดูหลานๆ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอบพระคุณสำหรับลูกและหลานที่คอยเตือนข้าพระองค์ทั้งหลายว่า ทุกคนเป็นบุตรที่พระองค์ทรงอวยพร อธิษฐานในพระนามพระเยซูผู้ไม่เคยทอดทิ้งเด็กเล็กๆ อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ